Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็วันศุกร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MBA Weekly นะครับ ก็หลังจากที่ผมรีวิวเรื่องของการไป conference ที่ประเทศฮังการีมานะครับ ที่จัดโดย Association of MBA น่าจะประมาณ ห้า ตอนก่อนหน้านี้นะครับ ก็จบลงแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้จะมาซีรีส์อีกอันหนึ่งนะซึ่งเล่าที่มาที่ไปนิดหนึ่งเพราะซีรีส์นี้ก็คงยาวพอสมควร แต่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนฟังนะครับ คือที่ MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยจะมีวิชาวิชาหนึ่งครับ ซึ่งซึ่งมีชื่อเรียกว่า CEO Vision นะครับ CEO Vision เนี่ยคือวิชาที่นักศึกษาเนี่ยสามารถเลือกเรียนได้ โดยที่สิ่งที่นักศึกษาจะได้เรียนก็คือเราจะเชิญ ซี อี โอ ระดับท็อปของประเทศหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ มา สอนนักศึกษานะมาเล่าประสบการณ์ มาเล่าข้อคิด มาเล่า vision เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ของ ซี อี โอ แต่ละท่านเนี่ยให้นักศึกษาฟังในแต่ละคลาส แล้วก็นักศึกษาก็สามารถจะสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เต็มที่นะครับ ซึ่งผมก็จะบอกอยู่เสมอว่าอันเนี้ยคือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับของการเรียน MBA นะครับ เพราะว่า ซี อี โอ เหล่านี้ถ้าเราไม่ได้เรียน อยู่ดีๆ เราจะบอกว่าบางคนบอกเรียน MBA ทำไมเรียนได้ เราเรียนเองก็ได้เนี่ย เราจะไม่สามารถเข้าถึงคนแบบนี้ได้ง่ายนัก ต้องต้องพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดใครแบบโหทำไมผมจะเข้าไม่ได้ ผมรู้จักคุณพ่อ ผมรู้จักอะไรเงี้ยโอเค แต่ว่าคนทั่วๆไปเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เราจะขับรถไปที่ออฟฟิศท่านแล้วก็บอกว่าเออผมขอนัดคุย ซี อี โอ สัก สาม ชั่วโมงหน่อยครับ ผมอยากจะได้รับ vision ของ ซี อี โอ ให้เขามาสอนผมหน่อย แล้วเดี๋ยวผมมีอะไรถามผมจะได้ถามได้เลยเนี่ย ผมคิดว่าไม่มี ซี อี โอ ที่ไหนเปิดโอกาสให้คนภายนอกเข้าถึงได้ขนาดนั้น เพราะถ้าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยวันๆเขาคงไม่ได้ทำงานนะ คราวนี้เอ่อเรียน MBA เนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสเกิดคลาสแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งต้องผมผมในฐานะที่เป็นอาจารย์ผู้ประสานงานวิชานี้คนหนึ่งนะครับ ต้องต้องบอกว่าวิชานี้มันมี ซี อี โอ Vision หนึ่ง Vision สองเนี่ยก็คล้ายๆกันอีกท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์อรพันธ์เนี่ยท่านก็ประสานงานอีก ซี อี โอ Vision หนึ่งเนี่ย ผมผมจะเล่าให้ฟังว่าผมต้องเริ่มต้นจากการขอบพระคุณ ซี อี โอ ทุกท่านเลยที่ผมเชิญมา เพราะว่า ผมรู้ว่าท่านมีภารกิจสูงมากเยอะมากนะ ซี อี โอ ครับบอกชื่อก็รู้นะ แล้วเวลาที่เราเชิญมาบรรยายก็เป็นช่วงเย็น ตอนนี้ MBA ธรรมศาสตร์รุ่นเดิมเนี่ยยังเรียนตอนเย็นอยู่นะครับ ถ้ารุ่นใหม่ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ถึงแม้จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ตามเนี่ยมันคือเวลาหยุดท่านนะ เพราะนั้นเนี่ยคือรบกวนเวลาวันหยุดท่านด้วยนะครับ ช่วงเย็นก็คือหกโมงถึงสามทุ่มนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นเวลาที่ หนึ่งคือท่านอาจจะอยากพักผ่อน สองคือบางทีไม่ใช่พักผ่อนนะท่านงานยังไม่เสร็จด้วยซ้ำท่านจะต้องรีบมาที่ ธรรมศาสตร์ หรือแม้กระทั่งเราเราไปที่ออฟฟิศท่านก็ก็จริงเนี่ยท่านก็ต้องสละเวลา ซึ่งเวลาของ ซี อี โอ เป็นเวลาที่มีค่ามาก ก็ถือโอกาสนี้ขอบขอบพระคุณด้วย คราวนี้ประเด็นคือผมได้เชิญมาแล้วผมก็ ฟังทุกครั้งผมผมถือว่าเป็นโอกาสของผมเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่เป็นโอกาสของนักศึกษา เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้ฟัง ซี อี โอ เหล่านี้ก็ไม่ง่ายนัก นะครับ แล้วโอกาสที่จะได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกับ ซี อี โอ เหล่านี้ก็ไม่ง่ายนัก ผมก็เลยฟังแล้วผมก็ตามสไตล์ครับคล้ายๆการอ่านหนังสือ คือเราฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สรุปเป็นบทเรียนที่ได้นะครับ วันนี้จะขอเปิดด้วย ซี อี โอ ท่านแรกก่อน ซึ่งซึ่งตอนเดียวไม่จบแน่นอน เพราะว่าท่านมาบรรยาย สาม ชั่วโมงอ่ะเพราะนั้นข้อคิดผมได้เพียบเลยอ่ะ นั้นเราอาจจะ คนแรกอาจจะเป็น สอง ตอน สาม ตอนก็ได้นะครับ แล้วก็มีหลายคนด้วยนะครับ ก็จะค่อยๆทยอย เล่าให้ให้กับทุกท่านฟังนะครับ ว่าผมได้ฟัง ซี อี โอ แต่ละท่านแล้ว ได้ข้อคิดเรื่องใดบ้าง ประโยชน์เป็นแบบไหนบ้างหนึ่งคือเดี๋ยวเล่าอีกนิดนึงนะครับ แล้วเราเริ่มต้นกันเลยนะครับ คือผมได้ข้อคิด แล้วผมก็ไปโพสต์ในเพจ Nopadol's Story แล้วเรียบร้อยสำหรับคนที่จดไม่ทันฟังอาจารย์นพดลแล้วแบบ เหมือนกับ อาจารย์พูดแล้วผมจดไม่ทันไปดูในเพจ Nopadol's Story ย้อนหลังได้นะครับ วันนี้ท่านแรกที่ผมเรียนเชิญมาคือคุณรวิศ หาญอุตสาหะ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัทศรีจันทร์โอสถ แล้วก็เป็น Founder และ ซี อี โอ ของ Mission to the Moon นะครับ แล้ว คุณรวิศหรือคุณแท็บเนี่ยจริงๆหลายคนคงรู้จักแหละ ถ้าเกิดฟังไอ้ตัว จะเรียกว่าอะไรนะครับพอดแคสต์อยู่เรื่อยๆเนี่ย Mission to the Moon ก็ดังมากเนี่ย คุณแท็บยังเป็นบอร์ดของบริษัทชั้นนำประเทศหลายแห่งมากนะครับ วันก่อนน่าจะประมาณต้นต้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยคุณแท็บ ก็มาบรรยายแล้วก็มาพูดคุยกับนักศึกษา ผมจดข้อคิดมาได้ สามสิบแปด ข้อ เพราะฉะนั้นไม่จบหนึ่งตอนแน่นอนนะครับ ข้อคิดข้อข้อแรกนะครับ ทักษะมี สาม แบบครับ หนึ่ง คือ hard skill ซึ่ง hard skill เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเปลี่ยน เช่นเราเราเราเรียนรู้เรื่องคณิตศาสตร์เนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ห้าลบสองเท่ากับสาม เราเรียนตั้งแต่เมื่อผมเรียนมาเมื่อสักเกือบสี่สิบ ปีที่แล้วครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ แต่ทักษะเนี้ยถ้าจะเพิ่มอ่ะต้องใช้พลังเยอะคิดดีๆนะครับ เช่นผมจะไปเรียนแคลคูลัสต่อแคลคูลัสไม่เปลี่ยนหรอก แต่มันไม่ใช่เรียนง่ายๆนะ มันต้องต่อยอดแล้วมันต้องใช้พลังเยอะ นี่คือ hard skill ไม่ได้บอกห้ามห้ามห้ามศึกษาต่อนะครับ ศึกษาได้แต่ว่าให้เรารับรู้ว่าลักษณะของ hard skill เป็นแบบนี้ ทักษะที่ สองเขาเรียกว่า soft skill soft skill มันเกิดเหมือนลักษณะนิสัยเราอะที่เราเป็นที่รักเรานิสัยดี เป็นคนที่น่าไว้วางใจเป็นทักษะการสื่อสารอะไรพวกนี้อันนี้ฝึกได้ แล้วจริงๆอันนี้ควรฝึกอย่างยิ่งด้วย ผมผมต่อยอดให้ให้ด้วยนะครับ คือคือรีวิวเนี่ยก็จะมีตามสไตล์ผมมันอ่านหนังสืออะผมไม่ได้สรุปหนังสือมาเฉยๆแต่ว่าผมจะแสดงความคิดเห็นผมไปด้วย แต่ก็จะบอกทุกครั้งว่ามีความความเห็นผมนะ soft skill เนี่ยคือจะตัวคือตัวที่เราจะ differentiate หรือทำให้เราต่างจาก เอ ไอ hard skill อะ เอ ไอ บวกเลขเร็วกว่าเรา แต่ เอ ไอ อาจจะทำให้เราสร้างความไว้วางใจได้ได้ไม่ดีเท่าเรา หรือว่าเราไม่ไม่ได้รู้สึกว่า เอ ไอ เขาพูดจาดีหรือนิสัยดีอะไรเงี้ย แต่คนน่ะมันมีมันมี human touch อะลักษณะแบบนั้นนะครับ สื่อสารดีจังเลย คนนี้เห็นแววตาก็ดีแล้วอะอะไรเงี้ย อารมณ์แบบนั้นนะทักษะที่สามเขาเรียกว่า meta skill ก็คือทัศนคติ เช่นการมี growth mindset อันนี้คือคือทักษะที่ สาม นะครับ meta skill ข้อที่ สอง ครับ อันนี้คุณแท็บพูดบ่อยมากในวันนั้นนะครับ มนุษย์เราจะมี circuit breaker ครับ circuit breaker จะคอยตัดเวลาเราทำอะไรใหม่ๆ นึกถึง circuit breaker ของตลาดหุ้นรู้จัก circuit breaker ไหมเอาเอา circuit breaker ของไฟฟ้าก่อน พอไฟฟ้าเนี่ยมันถึงจุดจุดที่มันอันตรายปุ๊บเนี่ยไอ้เครื่องมือเนี้ย circuit breaker มันจะตัดไฟเลย เพราะว่ามันจะไม่งั้นเดี๋ยวไฟไหม้ไม่งั้นมันจะเกิดการช็อตเกิดขึ้น สมัยผมเด็กๆ เดี๋ยวนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ มันมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า safety cut เช่นเกิดเกิดเราเอาแบบเด็กดันไปเอามือไปจิ้มปลั๊กไฟอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะช็อตใช่ไหมไอ้ safety cut มันจะตัดปุ๊บเลย ลักษณะคล้ายๆแบบนั้นนะครับ อันนั้นคือ circuit breaker ในตลาดหุ้นเนี่ย ถ้าหุ้นมันตกถึงระดับหนึ่งเนี่ยเขาจะเขาจะหยุดเทรดเขาจะไม่ให้ซื้อขายเลย เพราะว่าตอนนี้มัน panic แล้ว คนมันตกใจเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดก่อน ห้า นาที สิบ นาที นี่คือ circuit breaker คราวนี้คุณแท็บเล่าให้ฟังบอกว่า มนุษย์เราเนี่ยจะมี circuit breaker มนุษย์ทำไมถึงต้องมี เพราะว่าเรากลัวไงว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายกับชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมนุษย์เราเองเนี่ยพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะตัดเวลาเราจะทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำเฮ้ยอย่าทำเลยไม่ไม่คุ้มหรอกไม่ดีหรอกเฮ้ยไม่ดีหรอกอะไรเงี้ยคราวนี้ประเด็นคือ circuit breaker มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็วิ่งเตะฟุตบอลบนทางด่วนกันทั้งหมดนะถ้าไม่มี circuit breaker จริงไหมคือแบบเฮ้ยไม่กลัวอะไรเลยเงี้ยไม่ดี แต่ว่าประเด็นปัญหาคือว่าบางทีอ่ะ circuit breaker มันต่ำไปอ่ะพอมันต่ำไปคือเรานิดนึงเราก็ไม่กล้าละอย่างเช่น เราอยากจัดพอดแคสต์เหมือนอาจารย์นพดลจังเลย ไม่เอาดีกว่าเว้ยเดี๋ยวเพื่อนล้อไม่เอาเนี่ยเนี่ย circuit breaker มันต่ำเพราะว่าไม่เอาแค่โดนเพื่อนล้อฉันก็ไม่รับละฉันไม่ไหวละอย่างเงี้ยพอยคือมันจะทำให้เราเราขี้กลัวครับ แล้วเราไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรตระหนักรู้ก่อนว่า ตอนนี้ circuit breaker เราถูกตั้งไว้ต่ำขนาดไหน ข้อ สาม นะครับ สิ่งที่เราควรต้องฝึกก็คือเพิ่มระดับการตัด Circuit Breaker ค่อยๆ ให้มันสูงขึ้นครับ ทำยังไงอะให้เรากลัวน้อยลงเนี่ย คุณแท็บแนะนำว่าลองทำอะไรใหม่ๆครับ หรือทำอะไรที่เราแบบไม่ค่อยสกสบายกายสบายใจสักเท่าไหร่ ที่เราจะชอบเรียกคำว่า comfort zone เพราะว่าเราจะทำเดิมๆใช่ไหมแต่ว่า circuit breaker เรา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 เตือนว่าอย่าไปทำอะไรใหม่ๆเลยเสี่ยงทำแบบเดิมๆเถอะ แต่ที่ที่คุณแท็บยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือตรงผมมากเลยตอนนี้ผมก็เปลี่ยนนะ คือลองอาบน้ำเย็นดูบ้าง เออ เอาจริงนะผมเป็นคนอาบน้ำอุ่นแล้วอุ่นมากด้วย แต่เดี๋ยวนี้ตอนเช้านะ ผมอาบเย็นเลย ซึ่งแบบพอเข้าไปแล้วสะดุ้งอ่ะสะดุ้งอ่ะ แต่เนี่ยคือการ test เอ่อไอ้ circuit breaker ให้เราให้ให้มันสูงขึ้น ผมไม่ได้ไปถึง extreme เหมือนกับคุณแท็บทำนะ คุณแท็บทำ ice bath นะ ก็คือการอาบน้ำแข็ง ซึ่งอันเน้นนะ ถ้าใครจะไปอาบน้ำแข็งอะไรเงี้ย ศึกษานะครับ เพราะว่ามันส่งผลต่อร่างกายมันต้องฝึกนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆกระโดดลงไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ดีต่อร่างกายนี้ผมผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ แต่นั่นคือการการเพิ่ม Circuit Breaker นะครับ ข้อ สี่ ครับ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรเนี่ย สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปคือความจริงที่ว่าความไว้วางใจยังเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราจะมี A อง เอ ไอ อะไรก็ตามมันแทนเราได้หลายอย่าง แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราแทนมันแทนเราได้ยากเนาะคือความไว้วางใจ ถามว่าทำไมอ่ะสมมุติคุณแทบยกตัวอย่างว่าเวลาเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยเรายังเรายังรู้สึกอุ่นใจกว่า ถ้าเกิดนักบินอยู่กับเราบนเครื่องเราขับเครื่องบิน ถ้าเกิดเราบอกว่าเครื่องบินลำนี้ขับโดย เอ ไอ เสียวไหมเสียวนะ คือคือแบบไม่มีคนอยู่ในเครื่องเลยเหรอ ไม่มีใครบินได้บนเครื่องไม่มี มี เอ ไอ มาจัดการ หรือนักบินบอกว่าเดี๋ยวผม work from home ขับเครื่องบินผ่าน เอ ไอ อะไรเงี้ย มันมันยังยังแทนไม่ได้ระดับนั้นนะ ผมไม่รู้อนาคตนะ มันอาจจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ความไว้วางใจยังคงเป็นสิ่งสำคัญอยู่ ข้อ ห้า ครับคุณแท็บพูดถึงการเขียนนะ คุณแท็บบอกว่าการเขียนเป็นการเรียบเรียงความคิดเราที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งครับ ซึ่งซึ่งลองดูนะครับ ผมว่าตอนนี้ถึงแม้ว่า เอ ไอ มันจะช่วยเราเขียนนู่นเขียนนี่ได้เยอะเนี่ย ผมก็ยังเชียร์นะ ให้เราเขียนมาเองครับ เพราะว่าการเขียนคนเขียนได้ได้นะครับ คุณภาพอาจจะ เอ ไอ ดีกว่าเราด้วยซ้ำหรือว่าสูสีกันเนี่ย แต่ว่าเขียนด้วยด้วยมือของเราเองเนี่ย พิมพ์ด้วยมือด้วยความคิดของเราเองเนี่ย ได้ไอเดียได้รู้รู้เรื่องเยอะเลยฮะ เดี๋ยวนี้มีคนบอกว่าอาจารย์สรุปหนังสือให้ เอ ไอ สรุปแป๊บเดียวเสร็จเลย ใช่ครับ แต่เราจะไม่รู้เรื่องเลยไง ผมอะอย่างอย่างผมผมรีวิวหนังสือเนี่ยสิ่งที่ผมได้เลยนะ คือผมเข้าใจหนังสือเล่มนั้นดีขึ้น แล้วแล้วแล้วการรีวิวผมคิดว่ามันคงไม่แห้งแบบ เอ ไอ ผมไม่รู้นะ เอ ไอ รีวิวแบบไหน แต่ก็มีคนบอกว่าเขาทำได้นะครับ ข้อ หก ครับ ถ้าเราเอาแต่ให้ เอ ไอ เขียนแทนเรา เราจะสูญเสียความสามารถในการเขียนเราไปเรื่อยๆ จริงครับ เพราะว่าเราจะเขียนไม่เป็นไง ก็ก็ธรรมดาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราอย่าไปใช้มันเยอะ คือคือผมไม่ได้ต่อต้าน เอ ไอ พูดแบบนี้ก่อน แต่ว่าลองทำด้วยมือของเราเองเนี่ยสำหรับบางเรื่องมันแล้วแต่นะผมมันจะอย่างนี้อาจารย์ก็ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขดิ คือผมคิดเลขผมไม่จำเป็นต้องคิดเองไง ผมรู้สึกว่าการคิดเลขเนี่ยใช้เครื่องมือช่วยได้ แต่ว่าสำหรับการเขียนสำหรับผมแล้วกันนะขีดเส้นใต้บางคนก็บอกทำไม ผมจะใช้ เอ ไอ เขียนอาจารย์มายุ่งอะไรล่ะ ก็ก็ไม่ได้ยุ่งครับ ก็ก็แล้วแต่ท่าน แต่การเขียนคือ pleasure ของผมคือ pleasure คือความสุขของผมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมยังสนุกกับการเขียนอยู่ ผมก็เขียน วันหนึงเนี่ยพอดแคสต์มาจะ generate ไม่ใช่วันหนึ่งของผมก็ทำได้เลยด้วย generate ด้วย เอ ไอ ได้ เพราะว่ามัน generate เป็น text ได้ มันก็ generate เป็น voice ได้ เพราะนั้นคุณอาจจะฟัง เอ ไอ podcast ก็ได้นะ แต่ผมก็เชื่อว่ามนุษย์ทั่วไปก็ยังอยากฟังเสียงแบบนี้ พูดผิดพูดถูกบ้าง อยู่ดีๆ ก็นึกขึ้นอะไรมันนึกอะไรขึ้นมาได้ก็พูด ผมมีสคริปต์ไหมในการพูดมีฮะ แต่ผมอ่านตามสคริปต์เปล่าๆ คือผมอ่านเป็นไอเดียฮะแล้วผมก็พูดเนี่ยพูดขึ้นมา ซึ่งผมไม่มีบทนะ ผมไม่ต้องท่องจำหรืออ่านบทนะ ถ้าผมอ่าน Nopadol's Story เป็นบท เป็นท่องจำเนี่ยผมรับรับประกันหลายคนเลิกเลิกฟังไปแล้วนะครับ ข้อ เจ็ด ครับ การพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมักจะไม่ได้เป็นการพัฒนาแบบเส้นตรง ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะแบบดูเหมือนทำแล้วไม่เห็นมีอะไรก้าวหน้า ไม่เห็นมีอะไรก้าวหน้า อยู่ดีอยู่จุดหนึ่งปุ๊บโหโตแบบ exponential เลย เคยได้ยินครับว่า hockey stick curve ไหม hockey stick curve คือไม้ฮอกกี้อ่ะ มันจะลาบลงไปขนานกับพื้นอยู่ดีๆ ก็ถึงตัวตัวตัวก้านมันใช่ไหมมันจะพุ่งพรวดเลยแบบนั้นน่ะเทคโนโลยีก็เป็นแบบนั้น เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่เพิ่งมีนะครับ จริง ๆ เอ ไอ มีการพัฒนา แต่ว่าเราไม่เห็นไม่เห็นมันจะมีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย แล้ววันหนึ่งเป็นไงฮะ ตอนนี้มาแบบ disrupt กับทั้งโลกเลย ผมจึงผมอันนี้ชวนคุยส่วนตัวต่ออีกนิดหนึ่งนะ ผมยังจำได้เลยครับว่า ผมเคยคิดว่าต่อจากอินเทอร์เน็ตแล้วอ่ะ มันจะมีอะไรได้อีกวะ คือมันไม่มีแล้วมั้งอะไรเงี้ย แต่พอเจอ เอ ไอ เฮ้ยมัน beyond อินเทอร์เน็ตไปอีกไหมคือมันก็ใช้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละในการสื่อสาร แต่ว่ามันมันทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ ข้อ แปด ครับ อนาคตจะเป็นอย่างไรเราไม่รู้ครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องมีความเชี่ยวชาญในการนำเอา เอ ไอ มาช่วยเราให้ได้ คืออย่ามอง เอ ไอ เป็นศัตรู ให้มอง เอ ไอ ว่าเป็นเครื่องมืออันหนึ่ง หรือวันก่อนคุณต้นสนบอกว่าให้มองเป็น colleague เลย เป็นเพื่อนร่วมงานเลย คือคืออนาคตเป็นไงไม่รู้แต่ว่าต้องมีมีทักษะด้าน เอ ไอ ครับ ข้อ เก้า ครับ เอ ไอ จะช่วยทำให้เรามีเวลามากขึ้นในการทำงานที่มีคุณค่ามาก เพราะ เอ ไอ จะไปช่วยเราทำงานที่มีคุณค่าน้อยแทน ดังนั้น เอ ไอ จะทำให้ productivity เพิ่มขึ้นมโหฬาร มนุษย์ปัจจุบันเนี่ยเรายังทำอะไรได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าเราต้องทำงานเองทั้งหมด เพราะนั้นงานมันมี high value กับ low value สมมุติ value เอาเอาง่ายๆนะ สมมุติ value คือเรื่องของเงินกันแล้วกันนะ จริงๆ มันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินอย่างเดียวนะ เราจะขายของได้เนี่ยเราอาจจะต้องเก็บข้อมูลลูกค้าต้องวิเคราะห์ลูกค้าต้องนู่นต้องนี่แล้วสุดท้ายเราถึงจะโทรศัพท์ไปขายของลูกค้าได้ตรงใช่ปะ คราวนี้สิ่งที่มันมี value มากๆคือจังหวะที่เราจะได้โทรศัพท์ไป convince ลูกค้าไปชักชวนลูกค้าให้ซื้อเนี่ยซึ่งตรงนี้มันทำให้เกิดการซื้อ ซึ่งเราได้เงิน แต่เรากลับต้องเสียเวลาในการเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลอะไรมหาศาลเลย วันหนึ่งอาจจะโทรได้คนเดียวเพราะว่าที่เหลือต้องทำ database เก็บข้อมูลแต่ถ้ามี เอ ไอ ปุ๊บ เอ ไอ มันทำให้เสร็จภายในสองวินาทีพรืดคำนวณเสร็จพรืดวันนี้ต้องโทรห้าคนนี้พรืด เราโทรได้เต็มที่เลยห้าคนจากที่เคยโทรคุยได้แค่คนเดียวยกตัวอย่างนะครับยอดขายเพิ่มขึ้นห้าเท่าอย่างเงี้ยนะครับ ข้อสิบครับ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยจะช่วยทำให้เราลดต้นทุนลงอย่างมากครับ ดังนั้นเวลาเราทำธุรกิจเราไม่ควรไปอยู่ในที่ที่สินค้าหรือบริการเราจะโดนเทคโนโลยีทำให้ต้นทุนเป็นศูนย์หรือต่ำมาก เหมือนเหมือนเคสโกดักอะ เรารู้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยคือ digital camera ก็คือกล้องดิจิตอล ซึ่งกล้องดิจิตอลเนี่ยมันจะทำให้ ฟิล์มที่เราเคยใช้ถ่ายรูปเนี่ยมูลค่าเป็นศูนย์เลยอะ แล้วคุณยังขายฟิล์มอยู่เนี่ยคุณอยู่ไม่รอดไง เพราะนั้นวันนี้เราเราเราทำอะไรอยู่นะลองถามว่ามันจะโดนเทคโนโลยีทำให้สิ่งที่เราทำเนี่ยต้นทุนเป็นศูนย์หรือเปล่าเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปเนี่ยต้นทุนเกือบจะเป็นศูนย์นะ เพราะว่า มันไม่ต้องใช้ฟิล์มไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ โอเคผมขอหยุดไว้สิบข้อแรกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคราวต่อไปเนี่ยจะมาต่อในที่เหลือนะครับอาจจะสองหรือถึงสามครั้งก็ได้เดี๋ยวลองดูนะครับนน่าจะประมาณสักสองครั้งนะครับจะได้ไม่ไม่ยาวไปนะครับ ก็ เดี๋ยวคราวหน้ามามามาพบกันในสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้ทิ้งไว้แค่นี้ครับแล้วเราพบกันครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.